อะไรวะเนี่ย ไวจริงๆ
ก่อนรับชมคลิป ขอคนละ1ไลค์1แชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ รอบกายของพรานแผนในขณะนี้ แวดล้อมไปด้วยต้นไผ่ป่า แถมม่านเมฆอย่างครอบคลุมจนเกือบมืดมิดไปทั่วทั้งป่า ทั้งที่ยังเป็นตอนกลางวัน พรานแผน พรานหนุ่มวัย 28 เขาแหงนหน้าขึ้นมองไปบนท้องฟ้า เพื่อมองหาตำแหน่งของดวงอาทิตย์ แต่แล้ว ทั่วทุกทั้งแผ่นฟ้ากลับเป็นสีเทาขาวมน เขามองไม่เห็นแสงสว่างของดวงกลมโตนั่นแล้ว แล้วก็กำลังประสบปัญหาที่ว่า ตอนนี้เขาอยู่ทิศทางไหนของป่า
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมสมองถึงได้มึนงงไปหมดอย่างนี้
พรานแผนบ่นออกมาท่ามกลางความมึนงงอย่างที่สุด เมื่อกำลังมืดแปดด้าน เขาจึงนั่งลงที่ใต้ร่มไผ่ขนาดใหญ่ เพื่อตั้งสติ เหงื่อของพรานแผนไหลพลักออกมาจากใบหน้า จนไปถึงทั่วทั้งลำคอ ไม่เว้นแม้กระทั่งแผ่นหลัง เพิ่งจะนั่งลงได้ก็เท่านั้น พลันพรานแผนก็รู้สึกคอแห้งขึ้นมาเขาจึงลุกขึ้นไปเขย่าที่ลำไม้ไผ่ อย่างต้นกอไผ่ที่อยู่ใกล้ แล้วก็เดินยิ้มออกมา
มีน้ำอยู่เยอะเลย
เขาพูดออกมาราวกับ ไม่ได้อยู่คนเดียว หลังจากนั้นเสียงฟันไม้ไผ่ ก็ดังขึ้นฉับๆจนสะท้อนก้องไปทั่วทั้งผืนป่า ไม่นาน เขาก็ได้น้ำดื่มที่อยู่ในลำไม้ไผ่นั้น
อืม อ่าชื่นใจจังเลย
ย้อนกลับไปยังเหตุการณ์ก่อนหน้าที่พรานแผนจะหลงป่า ที่ใต้ต้นสักทองขนาดใหญ่ ไม้ต้นนี้อยู่ในเขตหมู่บ้าน และอยู่ไม่ไกลจากบ้านของพรานแผนมากนัก พรานหนุ่มนั่งหลับตานิ่งเพื่อฝึกจิตให้แข็งกล้ายิ่งขึ้น ท่ามกลางแสงแดด ที่แผดร้อนในบริเวณรอบๆ แต่ก็ยังมีสายลมที่พัดพา มาให้ความเย็นอยู่บ้างเป็นระยะ
อ้าวแผนอยู่นี่นี่เองพ่อเดินตามหาเองตั้งนานน่ะ มีอะไรหรือเปล่าพ่อทำไมถึงได้เดินออกมาตามหาข้าอย่างนี้ ก็พรานแสงนะสิเขาอยากไปเยี่ยมพ่อของเขาที่ได้ข่าวว่าป่วยนอนซมอยู่มานานแล้ว แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าป่านนี้พ่อของพรานแสงจะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า พรานแสงก็เลยเพิ่งจะมาปรึกษากับพ่อเมื่อตอนสายของวันนี้นี่เองแหละ ว่าเขาอยากให้เองน่ะพาเขาไปเยี่ยมพ่อของเขาที่หมู่บ้านป่าคำชะไนเขามีสินจ้างให้ด้วยนะเองสนใจหรือเปล่าล่ะ
พรานแสงที่ได้ยินอย่างนั้นเขาก็มีสีหน้าวิตกขึ้นมาทันที
แต่ว่าบ้านของพรานแสงน่ะอยู่ไกลมากเลยนะพ่อเห็นบอกว่าเดินทางตั้ง3 วันกว่าจะถึงน่ะ เรื่องนั้นน่ะข้ารู้อยู่แล้วแหละ แต่ที่มันหนักกว่านั้นอีกก็คือเส้นทางบริเวณป่าบกใหญ่เขาว่ากันว่ามันมีเสือสมิงออกอาละวาดกันอยู่แถวนั้นเป็นประจำนะสิ ถ้าข้าจะปฏิเสธเดี๋ยวพรานแสงก็จะบอกว่าข้าแล้งน้ำใจ ยังไงก็ต้องไปละพ่อ แล้วนี่พ่อจะไปกับข้าไหม แล้วฝั่งพรานแสงล่ะเขาจะไปกันกี่คน พรานแสงไปคนเดียวเพราะเส้นทางมันอันตรายหากพรานแสงพาลูกเมียไปด้วยแล้วก็รังแต่จะเป็นภาระเปล่าๆเอาอย่างนี้สิวะถ้าอย่างนั้นน่ะพ่อจะไปด้วยกันกับเองก็แล้วกันแม่เองเขาคงอยู่กับน้องสาวของเองได้อยู่แล้วละก็หมู่บ้านของเราไม่เคยมีอะไรมาลุกรานเลยนี่นะไม่น่าเป็นห่วงหรอก แล้วพรานแสงจะเดินทางไปวันไหนกันล่ะพ่อ ก็ถ้าหาคนที่มีวิชาร่วมเดินทางไปด้วยได้แล้วนะพรานแสงเขาบอกว่าจะออกเดินทางในวันพรุ่งนี้กันเลย
พรานแผนได้ยินอย่างนั้นแล้ว เขายืนครุ่นคิดอยู่สักครู่แล้วจึงตอบออกไป
ตกลงพ่อเดี๋ยวฉันจะไปกับพรานแสง ดีแล้วลูกเอ้ยดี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 หมู่บ้านเดียวกันก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันอย่างนี้นี่แหละลูกเอ้ยดีแล้วดีแล้วพ่อละภูมิใจจริงๆที่มีลูกชายเป็นนายพรานที่เก่งกาจแบบนี้เป็นที่พึ่งให้กับใครต่อใครเขาได้
เช้าของวันต่อมาพรานแผน พรานแสงพรานจงเดินทางออกจากหมู่บ้านโนนกันเกลา กันในช่วงสายของวันนั้น
หวังว่าพ่อข้าจะยังมีชีวิตอยู่นะ ขอพูดตามตรงเลยใจข้ามันวิววิวยังไงพิกลพิกลเนี่ย3 คืนมานี้ข้าฝันเห็นพ่อข้าแต่งกายด้วยชุดที่สง่าราศีอย่างที่ข้าไม่เคยเห็นมาก่อนเลย พอฝันแบบนี้แล้วข้าใจคอไม่ดียังไงก็ไม่รู้ คงไม่มีอะไรหรอกนะพรานแสงพรานแสงก็จะคิดมากไปเองแล้วก็เก็บไปฝันนั่นแหละนะจะคิดมากเลยทุกอย่างต้องเรียบร้อย เนี่ยว่าแต่เองเถอะนะพรานแผนเองไม่คิดอยากจะออกเรือนไปอยู่กับหญิงอื่นใดเลยงั้นเหรอวะเนี่ยฮะพูดก็พูดเถอะนะอย่าหาว่าข้าอย่างนั้นอย่างนี้นะคือไม่ได้เสือกนะคือตั้งแต่ที่ข้าย้ายมาอยู่ที่หมู่บ้านโนนกันเกลาก็นานมากถึง6 ปีแล้วนะข้ายังไม่เคยเห็นพรานแผนชายตามองดูหญิงใดเลยอ่ะพูดก็พูดอีกเถอะนะ ข้าละสงสัยจริงๆว่าเองอยู่มาได้ยังไงวะเนี่ย
พรานแผนได้ยินอย่างนั้น เขาก็นิ่งไปสักครู่ แต่แล้ว เมื่อเดินไปข้างหน้าอีกเพียงไม่กี่ก้าวเขาก็พูดออกมา
อันที่จริงก็ไม่ใช่ว่าข้าไม่อยากมีคู่หรอกเพียงแต่ข้ายังไม่พบกับหญิงใดที่อยากจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเท่านั้นเอง
พรานแผนตอบสั้นๆแต่แล้ว พรานจงที่เดินอย่างเงียบๆอยู่ เกือบตลอดเส้นทางก็พูดออกมาว่า
ของอย่างนี้ถ้าหากถึงเวลาแล้วมันก็จะได้เจอของมันเองนั่นแหละวะตอนที่ข้าพบเจอกับแม่สะอางนะข้าก็มีอายุพอๆกับพรานแผนนี่แหละนี่ไม่แน่นะบางทีแผนมันอาจจะไปเจอเนื้อคู่ที่หมู่บ้านของเองก็ได้นะพรานแสง
พรานจงเอ่ยขึ้นด้วยใบหน้าที่สดใสเบิกบาน พรานหนุ่มทั้งสอง ต่างก็ยิ้มแย้มออกมาอย่างคนอารมณ์ดี
เออนี่ อีกไม่นานก็จะบ่ายคล้อยแล้วทางข้างหน้าที่พวกเรากำลังจะไปถึงนี่ มันเป็นเส้นทางป่าบกใหญ่ขอให้พวกเรารีบๆเดินกันหน่อยนะเพื่อจะได้รีบๆไปให้พ้นจากเขตป่าบกใหญ่กันเร็วๆช่วยเดินเร็วๆเร่งๆกันหน่อยเถอะวะ
พรานจงวัย60ต้นๆ ออกความเห็นขึ้นอีก เสียงก้าวเท้าเป็นจังหวะ และมีความเร็วที่ใกล้เคียงกันดังซวบซาบอยู่นาน จนแสงสุริยาเริ่มคล้อยต่ำลง ทั้งสามก็รับรู้ได้ถึงป่าที่ผิดปกติขึ้นมาในทันทีทันใด นายพรานผู้เดินทางทั้งสามต่างก็หุบปากนิ่ง ไม่มีเสียงสนทนาใดที่เล็ดลอดออกมา ต่างก็เร่งฝีเท้ากันอย่างขมักเขม้น เพราะพวกเขารู้ว่ากำลังเหยียบย่ำอยู่บนเส้นทางในเขตป่าบกใหญ่นั่นเอง ในขณะที่กำลังเร่งรีบกันอยู่นั้นจู่ๆ ก็มีเสียงเดินซวบซาบที่กำลังสวนทางมา อย่างทิศทางข้างหน้าไม่ใกล้ไม่ไกลนัก เนื่องจากป่าที่เงียบลงอย่างผิดสังเกต จึงทำให้พวกเขาได้ยินเสียงฝีเท้านั้นอย่างชัดเจน และทางข้างหน้ามันเป็นทางโค้ง แถมยังเป็นเขตป่ารกทึบ ต้องรอให้เสียงย่ำเดินนั้นโผล่พ้นออกมาจากพุ่มต้นคอย ที่อยู่ตรงหัวมุมโค้งนั้น จึงจะมองเห็นได้ว่า ผู้ใดที่กำลังเดินผ่านทางมา
มีคนผ่านทางมา พวกเราหลบกันก่อนไหม ป่านี่ข้าไม่ไว้วางใจมาสักเท่าไหร่นะพรานแสงรีบพาพ่อข้าเดินเลี่ยงลงจากเส้นทางนี้ไปก่อนแล้วออกไปพักที่เขตป่าข้างหน้านี้เดี๋ยวข้าจะตามไปทีหลังเอง แต่ว่าพวกเรายังไม่รู้ว่าใครกำลังเดินผ่านทางมาเลยนะ ไม่ต้องตายทั้งนั้นแล้วนะ เชื่อข้าเถอะ รีบไปซะ รีบไปกันเสียตั้งแต่ตอนนี้เลย
พรานแผนเอ่ยขึ้นท่าทีรีบร้อน แต่ในขณะที่พรานแสงกำลังยืนลังเลอยู่นั้น พรานจงก็รีบกระชากแขนของเขาให้เดินลงจากเส้นทางไปในทันที ไม่เพียงแค่นั้นพรานจงยังดึงแขนของพรานแสง ให้เดินไปตามแนวป่าที่รกชัด เพื่อหลีกหนีจากเส้นทางปกติ และเริ่มเดินให้พ้นจากเขตป่าบกใหญ่ นี้โดยเร็ว พรานแผนเขาไม่ประมาทเขารู้สึกตระหงิดใจอยู่แล้วว่า ผู้ที่กำลังย่ำเดินเข้ามานั้น อาจเป็นสิ่งที่ไม่มีผู้ใด ประสงค์อยากจะพบเห็น เขาจึงนั่งหลบซ่อนตัว ใช้พุ่มไม้ใหญ่เพื่อบดบังกายในทันที ไม่นานหลังจากนั้น เจ้าของฝีเท้าที่น่าหวาดหวั่น ก็เดินออกมาจนโผล่พ้นจากมุมโค้งต้นข่อยนั้น เป็นหญิงสาวที่กำลังเดินมาพร้อมกับชายชราผู้หนึ่ง
อ้าว ไม่เห็นมีใครผ่านทางมาเลย ก่อนหน้านี้ก็ยังได้ยินเสียงเดินกันอยู่นี่
เสียงหญิงสาวเอ่ยขึ้นกับชายชราผู้หนึ่ง ที่คาดว่าน่าจะเป็นบิดา แต่ชายชราไม่ได้พูดอะไรออกไป เพียงแต่หัวเราะออกมาด้วยเสียงที่แผ่วเบาก็เท่านั้น สองพ่อลูกเดินมาถึงบริเวณที่พรานแผนเคยยืนอยู่ก็เท่านั้น แต่ฉับพลัน ร่างของทั้งสอง ก็หายวับไปเสียดื้อๆ พรานแผนรู้สึกหัวสมองมึนงงขึ้นมาในทันที แต่เขาก็พยายามตั้งสติ สลัดความมึนงงนั้นออกไป ด้วยการพยายามตั้งจิตให้เป็นสมาธิ แต่แล้วเมื่อพรานแผนพยายามเพ่งมองดูสิ่งต่างๆรอบกายอีกครั้ง เขาก็ต้องใจหายวาบ เมื่อรอบข้างมันไม่ใช่สถานที่เดิม ที่เขากำลังนั่งหลบอยู่ เขาลุกขึ้นยืนแล้วมองไปรอบๆตัวอีกครั้ง ซึ่งมันแวดล้อมไปด้วยต้นไผ่ป่ามากมาย แต่เมื่อเขามองหาดวงอาทิตย์ เพื่อจะได้รู้ทิศทางของป่าแต่กลับมองไม่เห็น กลับมาที่เหตุการณ์ปัจจุบัน พรานแผนที่ตอนนี้ เริ่มรู้ตัวแล้วว่ากำลังเสียท่าให้กับเสือสมิงสองพ่อลูกนั่นแล้วแน่ๆ แต่ทันทีที่คิดได้เช่นนั้นเขาก็ลุกขึ้นยืนด้วยท่าทีที่ตื่นตระหนกเล็กน้อย เขายืนถือปืนในท่าเตรียมพร้อม ตลอดเวลาก็มองสิ่งรอบข้างอย่างระหวาดระวังภัย แต่ทันใดนั้น มีหญิงสาวเดินเข้ามาหาเขาอย่างแช่มช้า ไร้ซึ่งซุ้มเสียงการเดิน พรานแผนเมื่อเห็นอย่างนั้น เขาก็ไม่รอช้าเพราะล่วงรู้แล้วว่าร่างที่กำลังเดินเข้ามานั้นไม่ได้มาดี ร่างหญิงสาวกระโดดหลบด้วยท่าทางดังเสือ
อะไรวะเนี่ย ไวจริงๆ
พรานแผนสะบัดออกมามือไม้สั่น แต่เสือร้ายมันก็ไม่ลีลามากความ ทันทีที่มันยืนได้อย่างมั่นคง มันก็พุ่งกระโจนเข้าหาพรานแผนในทันที พรานแผนทิ้งปืนลงอย่างว่องไว เพราะรู้ว่าคงยิงออกไปไม่ทันเขาตัดสินใจกระโดดถีบ ไปที่หน้ากลมใหญ่ของเสือตัวนั้นอย่างว่องไว แต่แม่นยำ ใบหน้าของเสือร้ายสะบัดออกไปทางด้านขวาของมันในทันที พร้อมร่างที่เซถลาไปตามแรงถีบนั้น แต่เสือร้ายมันก็กลับมายืนได้อย่างมั่นคงว่องไวได้อีก พรานแผนดึงมีดพกออกมาจากฝัก พร้อมทั้งบริกรรมคาถา แต่เสียงบทพระคาถาดังขึ้นอย่างไม่ทันจบ ร่างเหลืองลายมันก็พุ่งกระโจนเข้ามามุ่งทำร้ายพรานแผนอีกครั้ง เขากระโจนหลบได้อย่างทันท่วงที พร้อมปากก็บริกรรมคาถาอยู่ตลอดเวลา ทันทีที่เขาล้มตัวลงไปกระแทกพื้น เสียงบริกรรมคาถาก็จบลงอย่างพอดี และทันใดนั้น ร่างของเสือก็วิ่งเร็วเข้ามาหาร่างที่แผ่นหลังยังติดพื้นดินของพรานแผน สายตาของเสือร้าย มันพุ่งตรงมาที่ลำคอ พรานแผนเห็นอย่างนั้นเขาก็ใช้ปลายมีดอาคมตั้งรับไว้ ปลายมีดที่แหลมและเปี่ยมไปด้วยอาคม ปักเข้าไปที่ปากของมัน ที่กำลังอ้าค้างเพื่อเตรียมงับเหยื่อเข้าไปอย่างพอดิบพอดี คราวนี้มันเจ็บปวดจนถึงขั้นสุด เพราะถึงกับยืนนิ่งตัวแข็ง พรานแผนจึงใช้โอกาสนั้น ดึงปลายมีดออกจากปากของมันอย่างว่องไว และรีบปักปลายมีดคมเข้าไปที่วางขาหน้าของมันทันที โฮก คราวนี้เสือร้ายมันทรุดขาหน้าหมอบลงทันที พรานแผนดึงปลายมีดออกพร้อมกับถอยหลังออกมา5-6 ก้าว เสือที่กำลังสิ้นลายมันส่งเสียงขู่ออกมาอีกครั้ง และมันกำลังพยายามยันกายลุกขึ้น แต่มันก็ทำได้ไม่สำเร็จ พรานแผนถอยหลังออกมาอีก และก้มลงหยิบลูกซองประจำกายขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เขารีบเปลี่ยนใส่กระสุนอาคมเข้าไปทันที พร้อมกับสายตาที่มองอย่างแน่นิ่ง ไปยังเสือที่มันกำลังพยายามตะเกียกตะกายอยู่นั้น กระสุนพุ่งเจาะเข้าไปที่บริเวณขั้วหัวใจอย่างแม่นยำ เสือร้ายมันไร้การเคลื่อนไหวไปในทันที พร้อมดวงตาที่เปิดค้างไว้ อย่างทุกข์ทรมานจากการเจ็บปวดก่อนตาย เมื่อเหตุการณ์กลับมาสงบเสือร้าย มันได้ตายไปแล้วหนึ่ง ป่าก็กลับมาเป็นป่าปกติ พรานแผนเดินหาเส้นทาง และไม่นานเขาก็พบเข้าอย่างไม่ยากเย็น เขารีบเดินทางไปยังป่าข้างหน้า เพื่อหวังไปพบกับพ่อของเขาและพรานแสง เดินมาตามเส้นทางได้สักพักใหญ่ จนบรรยากาศเริ่มมืดมิดลงไปบ้างแล้ว เขาก็ได้ยินเสียงกู่ร้องอยู่บนต้นไม้ เขายิ้มออกมาทันที ที่ได้ยินเสียงกู่เรียกที่คุ้นเคย พร้อมกับเดินไปที่ทางต้นเสียงนั้น แต่ทันทีที่เขาเดินไปถึงต้นกันเกลาต้นนั้น
ระวังระวังตัวด้วย
เสียงพรานแสงกำลังตะโกนบอกว่ามีภัย พรานแผนหันหลังกลับไป ก็พบเข้ากับร่างเหลืองลายอีกตัวซึ่งน่าจะเป็นตัวพ่อของมัน
พรานแผนจัดการมันเลยมันหลบกระสุนได้ไวมากกระสุนอาคมของพวกข้าหมดไปแล้ว
พรานแสงตะโกนลงมาอีก แต่ทันทีที่เสียงตะโกนของพรานแสงจบลง เสือร้ายมันก็พุ่งกระโจนเข้ามาหาพรานแผนทันที แต่พรานแผนไหวตัวทัน เขารีบวิ่งเข้าไปกำบังกับหลังต้นกันเกลาอย่างว่องไว เสือที่กำลังกระโจนเข้ามา ลำตัวของมัน พุ่งเข้าไปชนกับต้นไม้ในทันที โครม สองร่างที่อยู่บนต้น รีบเกาะกิ่งไม้กันอย่างอุตลุดเพราะลำต้นโยกไหวไปตามแรงกระแทก เสือมันเจ็บปวดและมึนชาไปที่สมอง มันจึงยืนนิ่งไปชั่วขณะ และทันใดนั้นพรานแผนใช้จังหวะที่มันมึนงง เล็งปลายกระบอกปืนพร้อมกับลั่นไกที่มีกระสุนอาคมออกไป กระสุนเจาะเข้าที่วางขาหน้าของมันทันที เลือดสีแดงพุ่งกระฉูดออกมา ร่างของมันล้มลงไปที่พื้นด้วยท่าทีที่อ่อนแรงและอ่อนล้า
นี่นะเป็นไงล่ะมึง จะอยู่เพื่อสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นที่สัญจรผ่านทางไปมาเลย ตายซะ
พรานแผนตะโกนออกมาด้วยความสะใจ มันส่งเสียงคำรามออกมาอย่างแผ่วเบา ไร้ซึ่งการขยับเขยื้อน พรานแผนใช้จังหวะนั้นใส่กระสุนอาคมเข้าไปอีก คราวนี้คมกระสุนเจาะเข้าไปที่กลางหน้าผากของมันอย่างพอดี เลือดพุ่งออกมาจากปากแผลพุ่งกระจายราวกับท่อน้ำแตก เพราะวิถีกระสุนห่างออกไปเพียง2 เมตรกว่าเท่านั้น มันสิ้นท่าและไร้ลมหายใจไปในที่สุด พรานแผน พรานแสง พรานจง เดินมาถึงหมู่บ้านในอีก2 วันต่อมา เมื่อไปถึง พรานแสงก็ต้องได้รับข่าวร้าย
พี่แสง พ่อตายไปแล้วเมื่ออาทิตย์ก่อน พวกเราเผาศพพ่อไปเรียบร้อยแล้วจ้า
โอ้พ่อ ไม่น่าเลย เข้ามาช้าเกินไป เป็นเพราะไอ้เสือสมิงที่ป่าพอกใหญ่นั่นแหละข้าจึงมาหาพ่อไม่ทันน่ะโอ้ ไม่เป็นไรนะพานแสง อย่างน้อยๆการเดินทางของพวกเราในครั้งนี้ มันก็ทำให้ชาวบ้านสามารถผ่านทางไปได้อย่างปลอดภัยแล้ว
พรานแผนพูดปลอบใจพรานแสงพร้อมมือตบไปที่บาแต่สายตากลับมองไปที่กล่องแก้ว ด้วยหัวใจที่เต้นโครมครามราวกับรัวกลอง และหลังจากวันนั้นพรานแผนก็เที่ยวเดินทางมาหากล่องแก้วอยู่เป็นประจำถึงแม้การเดินทางจะใช้เวลาถึง3 วันก็ตามที่ ส่วนกรองแก้วนั้นเธอยังเป็นสาวโสด ไร้ซึ่งคู่ครองมานาน แต่ทันทีที่เธอได้พบกับพรานแผนในครั้งแรก เธอก็รู้สึกคุ้นเคยและรู้สึกปลอดภัยอย่างบอกไม่ถูก และไม่กี่เดือนหลังจากนั้น พรานแผนก็มาสู่ขอกรองแก้วในที่สุด
<laughs> เพราะข้าสินะเองถึงได้เจอเนื้อคู่กับเขาสักทีเนี่ย <laughs> ไอ้น้องเขย
หลังจากรับชมคลิปจบ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องเราด้วยนะครับ